ครับจะเป็นเมื่อกี้เป็นสวนแบบตะวันออกใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีสวนแบบตะวันตกอะนะคะเนื่องจากประเทศของเขาเนี่ยอากาศเย็น
อืม
สวนก็เลยจะมีลักษณะเป็นแบบว่าตัวอาคารเขาก็จะเป็นลักษณะที่เป็นแท่งตรงๆสวนเขาก็จะเป็นแกนนะคะเป็น
ครับ
formal ก็คือว่าเอ่อซ้ายขวาเท่ากันนะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบตัดแต่งนะคะเพราะว่าเนื่องมาจากว่าเอ่อคนของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบอากาศเย็นก็ออกมาออกกำลังกาย
อืม
ก็ไม่ต้องกลัวแดดเพราะฉะนั้นจะไม่ต้องมีไม้ยืนต้นอะไร
ไม่ต้องการไม้สูงมากๆเพราะต้องการจะรับแสงแดด
ค่ะใช่ค่ะพันไม้ ใช่ค่ะแล้วเนื่องจากเขามี snow ไงคะเขาก็จะแบบว่าเหมือนกับพันไม้ของเขาเนี่ยก็จะแบบว่าต้องผลัดเปลี่ยนไปบางทีต้องเป็นไม้ฤดูเดียวมาใส่อย่างเช่นเวลาเราไปอังกฤษอย่างเงี้ยเราก็รอเมื่อช่วงเอ่อเมย์ก็ไปก็จะเห็นเป็นดอกไม้สวยๆนะคะซึ่งการจัดสวนแต่ละที่เนี่ยก็คือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะนะคะอย่างที่เวียนนาอย่างที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็คือจะใช้เป็นไม้ตัดแต่งแบบนี้เนี่ยก็คืออากาศเขาเย็น นะคะก็เหมาะเหมาะกับลักษณะพื้นที่ลักษณะอากาศของเขา
อย่างดอกสีแดงๆที่แซมขึ้นมานี่ดอกอะไรครับพี่ดาว
อันนี้เป็นไม้ดอกฤดูเดียวนะคะตระกูลเดียวกันกับพวกคริสแบบว่าเป็นพวก
อืม
คล้ายๆเหมือนพวกแซลเวียนะคะนะคะแต่ว่าอาจารย์เนี้ยเวลาเขาลงเนี่ยเขาจะลงต้นเล็กค่ะ
ครับ
ค่ะ นะคะก็จะจะลักษณะก็คือว่าเขาจะมี sculpture ซึ่งจะเป็น Neo-Gothic ให้เข้ากับเขาเหมือนกันสวนก็จะเป็นแบบเรียบๆนะคะ
อืม
ค่ะจะสังเกตจะไม่มีไม้ผลไม่มีไม้ดอกอะไรเพราะว่า
ครับ
ของเขาเอ่อพื้นที่เขาไม่ไม่สามารถเพาะปลูกได้ง่ายเหมือนกับของเรา
อืม
นะคะแต่คือเขาพยายามจะปลูกนะคะ
ครับอะไรคือ concept ของสวนอังกฤษครับพี่เต่าครับ
สวนอังกฤษเนี่ยนะคะก็คือสวนที่แบบมีดอกไม้ที่มีสีสัน
เน้นสีสัน
นะคะเน้นสีสันค่ะเน้นไม้ฤดูเดียวเนื่องจากเขาก็จะเพาะไม้ดอกหลายๆชนิดนะคะเข้ามาอยู่รวมกันแล้วก็เอามาจัดตกแต่งนะคะซึ่งถ้าหากคนที่ชอบสวนแบบนี้เนี่ยก็ควรจะต้องเปลี่ยนต้นไม้บ่อยๆแล้วก็เอาต้นไม้ที่มา mix สีกันนะคะอาจจะใช้โทนสีเช่นแบบขาวคู่กับม่วงชมพูแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปลี่ยนไปแบบว่าโอเคเดือนนี้เอาสีนี้เดือนนี้เป็นสีนี้ก็คือว่าเปลี่ยนดอกไม้ทุกๆสามเดือนนะคะซึ่งถ้าคนจัดสวนแบบนี้เนี่ยจะต้องเป็นคนประเภทที่ว่าคือชอบชอบที่จะเปลี่ยนแปลง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยตกแต่งไปเรื่อย
ภาพที่เห็นเนี่ยอย่านึกว่าเป็นที่อังกฤษนะฮะตกลงเป็นที่เมืองไทยใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้
ๆค่ะใช่ค่ะ
นะครับย้อนไปภาพเมื่อกี้นิดนึงครับเป็นภาพเหมือนกับมีที่นั่งริมน้ำนะฮะเป็นที่ไหนครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเป็นสวนของตัวเองค่ะอยู่ที่เขาค้อค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็เอาต้นบลูซาเวียมามาปลูกนะคะซึ่งจริงๆต้นนี้ทนสามารถจะอยู่ได้ทั้งปีเลย
ครับ
คือว่าพอเวลาออกดอกแล้วตัดแต่ง ค่ะแล้วก็จะช่วยทำให้บรรยากาศของสวนดูแบบว่าดูนุ่มขึ้นแล้วก็มีกลิ่นหอม
ครับ ครับถ้าเกิดช่องสามมาเห็นไม่แน่ว่าหนังเรื่องต่อไปของยาย่ากับณเดชน์เนี่ยอาจจะมีวิวตรงนี้ก็ได้นะครับเออสวยนะครับเป็นเป็นแบบสไตล์ของสวนอังกฤษที่จัดขึ้นในบ้านเรานี่แหละนะครับก็ทำได้เหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะอากาศร้อนในเมืองเราก็จำลองบรรยากาศขึ้นมาได้บลูซาเวียค่ะใช่ค่ะปลูกที่กรุงเทพได้
อ่า